สงสัยรอดไม่นาน สำนักข่าวดังชี้จับตาให้ดี หลังเลือกตั้งเขมร ธิอาโก้โดนทิ้งแน่ โอกาสทอง ธิอาโก้เทเซียร่านักมวยบราซิลย้ายค่ายไปกุนขแมร์กลายเป็นฮีโร่ รัฐบาลมอบทั้งเงิน สัญชาติและงาน ส่วนทางนักมวยกัมพูชาในไทยต้องตกงาน โพสต์ปลุกกระแสยิมในไทยถูกปิด05 แสนเหรียญ ตอนนี้เปิดรับบริจาคทั่วไป$1ก็รับ จากการตรวจสอบยิมที่เกาะสมุยยังอยู่แค่ปิดสื่อโซเชียลอยู่ครบ เจ้าตัวเตรียมเปิดยิมใหม่ในพนมเปญ จับตาอนาคตธิอาโก้ รุ่งหรือร่วง รอหลังเลือกตั้งกัมพูชาจบ วันที่ 22 เมษายน 2566 ธิอาโก้เทเซียรานักชกบราซิล ที่ได้สัญชาติกัมพูชา พร้อมใช้ชื่อว่าแสนจันริธีกุล ซึ่งมีความหมายว่าผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้ ซึ่งถือเป็นนักชกที่กัมพูชายกย่อง เนื่องจากหลงไหลในศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านั้น ธิอาโก้เทเซียรา เคยมาฝึกฝนมวยไทยที่ประเทศไทย อีกทั้งเปิดค่ายมวยที่เกาะสมุย รวมทั้งมีรอยสักคำว่ามวยไทยตัวใหญ่อยู่ด้านหลัง ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวได้เปิดให้ชาวเขมรเลือกลายสักที่จะสักทับคำว่ามวยไทย ล่าสุดเจ้าตัวได้เลือกรอยสักลายใหม่เป็นที่เรียบร้อย คือศิลปะเขมรที่ปราสาทบายนพร้อมโพสต์ข้อความว่า เร็วๆนี้ ผมรอไม่ไหวแล้ว สำหรับธิอาโก้เทเซียรา กำลังเปิดรับบริจาคจากชาวกัมพูชา เพื่อนำมาเปิดค่ายมวยแห่งใหม่ หลังค่ายมวยที่ไทยถูกปิดตัวลง ในที่สุดก็มีเศรษฐีใจป้ำที่จะมอบเงินให้ธิอาโก้สร้างยิมกุนขแมสู้มวยไทย เศรษฐีคนนั้นเป็นชาวเขมร มอบเงินให้ธิอาโก้มากกว่า 8 ล้าน เกี่ยวกับกรณีนี้ดิฉัน จึงหยิบยกความคิดเห็นบางส่วนของคนไทย ที่ได้แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ความคิดเห็นแรกบอกว่า อยากสร้างกุนขแมร์แต่เอาต่างชาติที่ไปเรียนมวยไทยมาสร้าง แน่ใจนะว่ากุนขแมร์คือต้นกำเนิดมวยไทย มันดูย้อนแย้งนะคะเอาต่างชาติมาสอนกุนขแมร์คืองง กุนขแมร์มันลวงโลกครับ ไม่มีที่มา แค่สร้างขึ้นมาเกาะกระแสมวยไทยหวังดังทางลัดตามแผนผู้นำ เพื่อเสียงข้างมากครับ ให้ต่างชาติมาสอนมวยกุนขแมร์เขมรบอกต้นกำเนิด แต่ให้บราซิลสอน5555 มันโอนสัญชาติแล้วนี่หว่า ไปนับหนึ่งใหม่เลย รู้ไหมมวยไทยกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ ใช้เวลานานเท่าไหร่ เขมรควรศึกษาบ้าง เขมรประเทศตัวเอง แทนที่จะเอาเงินไปสนับสนุนคนของตัวเอง กลับไปให้คนต่างชาติที่เพิ่งได้สัญชาติเขมร เพราะถึงยังไงเขาก็เป็นคนต่างชาติ แล้วบอกเป็นวัฒนธรรมของเขมร มันขัดกันเห็นได้ชัด ศิลปะเขมรให้ต่างชาติสอน คนเขมรคิดอะไรกันอยู่ ศิลปะเขมรต้องคนเขมรสอนและเผยแผ่ให้ต่างชาติได้รู้ ทำแบบนี้เหมือนกับตบหน้าตัวเองชัดๆ โอ้ยหัวจะปวด ยอมช่วยต่างชาติย้ายฐาน แต่ไม่ช่วยรัฐบาลตัวเองสร้างหน้าตาประเทศ ตลกดีนะโชคดีมีเงินใช้ดีโก้ เข้าโหมดขอทานเต็มรูปแบบ เร็วๆละเดี๋ยวกระแสจะหายก่อน เอาเลยจ้าบริจาคเยอะๆเลยนะ อาชีพขอทานของนายประสบความสำเร็จแล้ว เทิร์นโปรได้ จะมีประโยชน์อะไร ตัวไอธิอาโก้มันก็ถูกแบน ห้ามชกมวยไทยตลอดชีพแล้วกุนขแมร์จะชกกับใครสถาบันไหนตราบใดที่กุนขแมร์ยังใช้กติกามวยไทยทั้งดุ้นคงได้หากินกับเขมรกับลาวและมาเลประมาณนี้ส่วนเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ทีมงานของเราด้วยนะคะ